สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปสร้างเกมเปิดแผ่นป้ายด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ก่อนจะไปสร้างเกมนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาดูหน้าตาว่าเป็นเกมยังไงนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเราคลิกแผ่นป้ายนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเรากดเฉลยนะคะ ก็จะเห็นรูปที่ซ่อนอยู่ข้างหลังแผ่นป้ายแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้จะเป็นการเฉลยแบบที่1นะคะ แบบที่2จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราคลิกเฉลยนะคะ ก็จะมีคำที่ซ่อนอยู่ข้างหลังคำว่าเฉลยนะคะ แต่ว่าแผ่นป้ายก็ยังจะคงเดิมนะคะ จะไม่เฉลยรูปข้างหลังค่ะ ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เตรียมรูปภาพพื้นหลัง2รูปค่ะ แล้วก็จะมีรูปที่ซ่อนอยู่ข้างหลังแผ่นป้ายรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราจะทำเลยค่ะ พอเตรียมเสร็จแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เปิดโปรแกรม PowerPoint เข้ามาเลยนะคะ ก็จะลบทุกอย่างที่มีอยู่ออกนะคะ ให้มันเหลือแค่หน้าเปล่าค่ะ จากนั้นคลิกขวาไปที่จัดรูปแบบพื้นหลังค่ะ แล้วคลิกเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะคะ แล้วก็ insert รูปเข้ามาได้เลยค่ะ เป็นรูปพื้นหลังนะคะ จากนั้นนะคะ เพิ่มสไลด์ใหม่อีกค่ะ แล้วก็เคลียร์หน้าให้ว่างเปล่าค่ะ คลิกเติมรูปภาพหรือพื้นผิวได้เลยค่ะ แล้วเราก็ insert รูปเข้ามานะคะ เป็นรูปพื้นหลังนะคะที่จะทำ จากนั้นนะคะ คลิกตรงรูปร่างค่ะ แล้วก็เลือกรูปร่างที่เราจะทำเป็นหัวข้อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเขียนหัวข้อที่เราต้องการลงไปได้เลยนะคะ ก็คือจะเขียนว่าทายซิอะไรเอ่ย หรือที่มันทายซิเกี่ยวกับหัวข้อที่เราจะทำได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ปรับแต่งตัวหนังสือหรือสีหัวข้อของเราได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะไปที่แถบข้างบนนะคะ กดแทรกรูปภาพนะคะ แล้วก็คลิกรูปภาพจากไฟล์นะคะนำรูปที่เราเตรียมไว้นะคะ มาวางลงได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะกดแทรกค่ะ แล้วก็ไปที่รูปร่างค่ะ เราจะเลือกสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ปรับไซส์ปรับขนาดให้เข้ากับรูปภาพของเราได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถนะคะเปลี่ยนสีสี่เหลี่ยมของเราได้นะคะ ปรับแต่งตามใจเราได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราพิมพ์เลข1ลงไปไว้เลยนะคะ เปลี่ยนสีตัวหนังสือนะคะให้มองเห็นได้ชัดนะคะ แล้วเลือกฟอนต์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ปรับขนาดตัวหนังสือได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกที่แผ่นป้ายหมายเลข1ค่ะ แล้วก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะ เราจะเป็นเลือกเอฟเฟกต์ออกนะคะ เลือกอันไหนก็ได้ค่ะ ที่เป็นแบบดาวสีแดงนะคะทุกคน จากนั้นนะคะให้ไปที่ปุ่ม Trigger ค่ะ แล้วก็กดเมื่อคลิกค่ะ แล้วก็จะไปสี่เหลี่ยมพื้นผ้าอันสุดท้ายเลยค่ะ อันล่างสุดเลยค่ะ จากนั้นนะคะลองกดทดสอบดูค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคัดลอกนะคะ แผ่นป้ายที่1นะคะ เราก็จะคัดลอกแล้วก็วางค่ะ เราก็จะคัดลอกแล้ววางแผ่นป้ายนะคะ ให้ครบ9แผ่นนะคะ ถ้าทุกคนอยากได้มากกว่า9แผ่นก็สามารถทำได้นะคะ แต่เราจะเอาอยู่ที่9แผ่นนะคะ เมื่อเราได้แผ่นป้ายครบ9แผ่นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนตัวเลขนะคะ ให้เป็น1ถึง9ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำเฉลยค่ะ คลิกที่แถบแทรกค่ะ แล้วก็รูปร่างค่ะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมหัวมนนะคะ เราจะทำเฉลยเป็นแบบสี่เหลี่ยมหัวมนนะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าเฉลยได้เลยค่ะ เราก็ปรับแต่งฟอนต์ตัวหนังสือหรือสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนกดชิปแล้วก็คลิกไปที่หมายเลข1ถึง9นะคะ ให้ครบทุกป้ายแผ่นเลยนะคะ จากนั้นนะคะไปที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็กดเอฟเฟกต์การออกค่ะ เราจะเอาแบบไหนก็ได้นะคะ ตามใจชอบเราเลย แต่ว่าให้เป็นดาวสีแดงเท่านั้นนะคะ เอฟเฟกต์การออกค่ะ จากนั้นไปที่ Trigger แล้วก็กดเมื่อคลิกค่ะ แล้วเราก็จะไปที่เป็นสี่เหลี่ยมหัวมนข้างล่างสุดเลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะก็ลองกดเฉลยดูค่ะ หรือว่าลองกดแผ่นป้ายดูค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ การเฉลยแบบที่1ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเราจะทำเพิ่มนะคะ ให้คลิกขวาแล้วก็กดที่ทำซ้ำสไลด์นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ และเราก็คลิกที่สไลด์ที่เราจะเปลี่ยนรูปภาพค่ะ แล้วก็เลื่อนป้ายออกนะคะ แล้วก็ลบภาพข้างหลังที่ซ่อนอยู่ออกค่ะ แล้วก็นำรูปภาพใหม่เข้ามาค่ะ แล้วเราก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็เลือกย้ายรูปภาพนะคะ ให้ไปอยู่หลังสุดเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แผ่นป้ายกลับมาปิดให้เหมือนเดิมค่ะ เราลองคลิกดูค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะพามาทำเฉลยแบบที่2ค่ะ แล้วก็ทำซ้ำสไลด์อีกรอบนะคะ แล้วเราก็ลบแผ่นป้ายแล้วก็รูปภาพแล้วก็เฉลยออกนะคะ ให้เหลือประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คลิกแทรกค่ะ กดรูปภาพแล้วก็เลือกรูปภาพจากไฟล์นะคะ แล้วเราก็เอารูปภาพมาวางลง จากนั้นนะคะ แล้วก็คลิกแทรกค่ะ เอาเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็สามารถตกแต่งสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวเลขค่ะ ทำเหมือนการเฉลยแบบที่1เลยค่ะ แล้วเรานะคะ คลิกที่แผ่นป้ายนะคะ แล้วก็ไปเลือกภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์การออกค่ะ ดาวสีแดงเท่านั้นค่ะ จะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้เป็นดาวสีแดงค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกที่ Trigger แล้วก็กดเมื่อคลิกค่ะ แล้วก็เลือกเป็นสี่เหลี่ยมอันที่เป็นข้างล่างสุดเลยค่ะ จากนั้นคลิกที่แผ่นป้ายหมายเลข1นะคะ แล้วก็กดคัดลอกแล้วก็วางค่ะ ให้ครบ9แผ่นนะคะเมื่อครบ9แผ่นแล้วนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนตัวเลขให้เป็นเลข1ถึงเลข9เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำคำเฉลยค่ะ แล้วก็คลิกแทรกค่ะ แล้วก็ไปที่รูปร่าง ก็จะเอาเป็นป้ายสี่เหลี่ยมแล้วกันค่ะ เราก็พิมพ์คำเฉลยได้เลยนะคะจากนั้นตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์ได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะมาทำแผ่นป้ายเฉลยนะคะ คลิกที่แทรกค่ะ จากนั้นกดที่รูปร่างค่ะ เอาเป็นสี่เหลี่ยมหัวมนเหมือนเดิมค่ะ เราก็พิมพ์คำว่าเฉลยได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เปลี่ยนสีฟอนต์หรือว่าเปลี่ยนฟอนต์ได้เลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ต่อมานะคะให้คลิกที่ป้ายเฉลยค่ะ แล้วก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ไปที่ดาวสีแดงค่ะ เอฟเฟกต์การออกค่ะ แล้วก็จะเลือกอันไหนก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะกด trigger แล้วก็กดเมื่อคลิกค่ะ เราก็จะไปที่สี่เหลี่ยมหัวมนค่ะ จากนั้นนะคะสามารถคลิกเช็คป้ายดูได้เลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วเฉลยก็จะเป็นคำที่ซ่อนอยู่ข้างหลังแผ่นป้ายคำว่าเฉลยออกมาแบบนี้เลยนะคะ เกมเปิดแผ่นป้ายก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ